คือวันที่น้ำท่วม ที่บางระกำกับสุโขทัยอะครับเมื่อวันที่ 13 กันยายนเนี่ยนะครับก็มีนักการเมืองที่มาออกมาบอกว่าจะต้องสร้างเขื่อน แก่งเสือเต้นผมก็เปิดเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมชลประทานก็พบว่าวันที่เขาน้ำท่วมที่ สุโขทัยเนี่ยนะครับแล้วก็ไหลลงไปบางระกำแล้วเนี่ยนะครับที่บ้านเราเนี่ยที่บ้านห้วยสักเนี่ยน้ำน้อยวิกฤตถึงน้อยผมก็ย้อนกลับไปดูเห็นว่าพี่น้อย save ไว้ด้วย save ข้อมูลไว้ด้วยก็คือมันอยู่น้อยวิกฤตกับน้อยอย่างเงี้ยครับมาเป็นอาทิตย์แล้ว ดังนั้นตัวที่น้ำมันท่วมสุโขทัยปีนี้ให้ผมคาดการณ์ก็น่าจะมาจากแถวๆเนี่ยฮะสวรรคโลกศรีสัตว์ผมไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะแต่ว่าข้อมูลที่ผมไม่ได้มาดูพื้นที่อ่ะดูในเว็บไซต์ของกรมชลประทานเองเนี่ยก็บอกที่นี่น้ำน้อย ดังนั้นน้ำที่มันมาเนี่ยนะครับมันก็เมื่อวานนี้ผมนั่งรถมา แยกจากแม่น้ำยมที่ศรีสัชนาลัยแล้วก็ผมก็ขึ้นสาย101มาใช่ไหมฮะแล้วเสร็จแล้วก็แม่น้ำยมเขาก็แยกเข้าไปวังชิ้นนะฮะเสือขึ้นมาตรงนั้นพอเราดูแผนที่ปั๊บสายน้ำกี่สายนะ40กว่าสายที่ไหลลงตรงวังชิ้นใช่ไหมครับมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะนั้นน้ำก็ไหลถึงจะสร้างเขื่อนที่แก่งเสือเต้นเนี่ยนะครับพื้นที่รับน้ำมันอยู่แค่เนี้ย ซึ่งปัญหาเนี้ยผมเจอเหมือนที่แม่วงเลย ที่แม่วงก็เหมือนกันนะครับมีพื้นที่สร้างอ่างเก็บน้ำเบ้อเร่อเบ้อร่าอยู่ข้างล่างนะครับก็มีนักการเมืองเข้าไปครอบครองพื้นที่ นะครับแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าเขื่อนเนี่ยต้องผลักเข้าไปอยู่ในป่า ด้านล่างได้ใกล้ๆกับชุมชนถ้าเกิดกั้นเขื่อนใกล้ๆวันนั้นนะฮะเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยได้อ่างเก็บน้ำมหาศาล600กว่าล้านลูกบาศก์เมตรทำการเกษตรได้ 300,000 ไร่ตามโครงการเป๊ะ น้ำสักนิดหนึ่งก็จะไม่มาท่วมที่อำเภอลาดยาวเลยนะครับอันนี้นักวิชาการก็เล่าให้ผมฟังก็มีพลังทางการเมืองไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงที่ตรงนั้นเอาคนเข้าไปตัดไม้เอาคนเข้าไปเป็นคะแนนเสียงพอเสร็จแล้ว บอกว่าป่าไม่มีใครเดือดร้อนให้ขยับไปอยู่ในป่า นะครับแล้วก็เอาคนมาอยู่จนเต็มไปหมดจนสร้างเขื่อนก็ไม่ได้นะครับเป็นคนอพยพทั้งสิ้น แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าป่าไม่ได้เป็นของใครครับขึ้นไปในป่าแต่พอเข้าไปในป่าที่แม่วงพื้นที่อ่างเก็บน้ำมันเหลืออยู่แค่200จาก400 500 600เหลือ200ดังนั้นพอคำนวณแล้วปั๊บน้ำท่วมก็ไม่แก้ปัญหาไม่ตอบโจทย์อะไรเลย ซึ่งเหมือนกันทุกประการกับแก่งเสือเต้นนะครับว่าเขื่อนเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงแค่ ตัวที่แพร่เนี่ยนะครับอยู่เหนือสุดเกือบจะถึงพะเยาอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ไปตอบโจทย์พื้นที่อีก300กิโลเมตรที่ลงไปที่สุโขทัย เนี่ยข้อมูลตัวนี้ก็ชัดนะฮะที่พี่น้อยเซฟมาก็ชัดว่าน้ำมันไม่ได้มาจากที่นี่ นะครับมันก็เป็นอะไรแบบที่ผมคิดว่ามันก็ชัดเจนว่าตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็ถูกผลักดันโดยกระบวนการอะไรก็ไม่ทราบนะฮะคราวนี้ผมอยากให้ดูว่าผมเซฟของแก่งเสือเต้นเข้ามานะฮะอันนี้เป็น เป็นพื้นที่ เขื่อนนี้เอามาจากกรมชลประทานนะฮะ ตัวกรมชลประทานเนี่ยครับเขาอันนี้เข้าไปเซฟเข้าไปดูก็จะมีฮะตัวเขื่อนแก่งเสือเต้นที่นี่มีพื้นที่อพยพบ้านเราเตรียมไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็ยังอยู่ในกรมชลประทานนะครับ มันเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ นี่เขื่อนแก่งเสือเต้นกับการบรรเทาอุทกภัยนะนี่เอามาจากเว็บไซต์กรมชลเลยนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเรา ดูข้อมูลต่างกับเขาได้ยังไงนะครับว่าถ้ามีเขื่อนแก่งเสือเต้นจะเป็นยังไงนะครับเขาก็ทำกราฟมาให้ดู2เส้น พี่น้องก็จะงงว่าเวลากราฟมันน่าเชื่อถือแต่พอดูปั๊บเนี่ยสีน้ำเงินคือไม่มีเขื่อนนะครับสีแดงคือถ้ามีเขื่อนน้ำมันจะลดลงผมดูยังไงมันก็ไม่ลดแต่มันลดลงแค่นี้นิดเดียวเนี่ย
คือ
ตรงจุดตรงอำเภอแพร่
จาก จุดสร้างเขื่อนถึงเด่นชัย
ครับตรงแพร่เนี่ยมันก็ลดนี่คือข้อมูลของเขาเองอ่ะแล้วพอมาถึงสุโขทัยเนี่ยกราฟมันแทบจะเป็นเส้นเดียวกันเลยฮะ
คือ
มันไม่ลดลงอ่ะ
เดี๋ยวอธิบายกับพี่น้องว่ากราฟนี่คือตั้งแต่ต้นน้ำมาถึงสุโขทัยส่วนข้างอันแนวตั้งนี่คือความสูงของระดับน้ำทะเลปานกลางครับ
ครับ คราวนี้คือผมว่ามันยากไงแต่ว่าเขาบอกว่ากราฟเนี่ยคือมันจะลดระดับน้ำเนี่ยได้แค่ไหนระหว่างเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงเส้นสีดำคือท้องน้ำคือดูง่ายๆเนี่ยมันก็ไม่ลด พอมันไม่ลดปั๊บเขาก็ใช้ข้อมูลเนี้ยมาบอกว่ามันบรรเทาอุทกภัยได้แต่ในงานวิชาการเขาก็ไม่ถึงขั้นว่าเขาจะเมคตัวเลขหรอกแต่ว่ากราฟที่ออกมาเนี่ยมันก็ลดไม่ได้มันลดได้ที่แพร่เยอะที่สุดเนี่ยก็แทบจะมองไม่เห็นถึงสุโขทัยนี่ไม่เห็นเลย ก็แทบจะระดับเดียวก็คือลดลงไป0 จุดเท่าไหร่เมตรอะไรเนี่ยนะครับผมก็ไม่ทราบแต่กราฟมันเป็นอันเดียวกันเนี่ย นะครับอำเภอเมืองสุโขทัย 0.34 เมตรคือฟุตหนึ่ง30 เซนคือเคยท่วมเมตรหนึ่งอาจจะลดไปเป็น70 เซน นะครับซึ่งอันนี้คือคำนวณเมื่อปี 38 ซึ่งน้ำมันเยอะมากนะครับก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าถ้าดูตามกราฟมันแทบไม่ลดเลยนะครับมันแทบไม่ลดเลยจะเห็นว่าอันนี้ครับเป็นกราฟที่ลดลงก็คือลดลงแค่นี้นะครับ ดังนั้นถ้าลดลงแค่นี้เนี่ย ถ้าไม่สร้างเขื่อนจะทำยังไงเช่นจะต้องการไม่ให้น้ำท่วมสุโขทัยไอ้คันกั้นตรงแม่น้ำยมเวลาเราข้ามสะพานไปฮะก็เพิ่มขึ้นอีก 10% หรือว่าการระบายน้ำอย่างที่บอกว่าบางระกำโมเดลระบายเพิ่มขึ้นพอขุดปุ๊บระบายน้ำยมออกไปจากสุโขทัยได้เร็วขึ้นกี่เท่าอ่ะ 400% มันก็มากกว่าประสิทธิภาพมันก็ดีกว่าการสร้างเขื่อนอยู่แล้วอ่ะ เข้าไปดูข้อมูลของใครมันก็ตอบโจทย์อย่างนั้นดังนั้นเนี่ยเราก็ยังงงว่าอ้าวแล้วการผลักดันมันก็เหมือนที่อาจารย์ชัยณรงค์ว่ามันคืออะไรเพราะชุดข้อมูลมันเป็นแบบนี้แล้วเสร็จแล้วมันยังไงเพราะว่าอันนี้ก็มาจากข้อมูลจากกรมชลประทานนะฮะมันก็เห็นชัดว่ามันลดลงจริงแต่ว่ามันลดลงได้นิดเดียวนะครับมันลดลงได้นิดเดียวแล้วจะ แล้วมันมีวิธีอื่นไหมที่จะสร้างมันก็มีนะครับตอนนี้เรื่องที่อยากจะคุยเนี่ยนะครับ เอาของใหม่ดีกว่าของใหม่ก็คือไอ้สาเหตุน้ำท่วมปีที่แล้วเนี่ยนะครับพี่น้องแถวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับแผนที่นี้เพราะว่าคนภาคกลางผมอยู่กรุงเทพผมจะดูแผนที่พวกนี้กันปีที่แล้วกันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นแผนที่น้ำท่วม
อันนี้เลื่อนตามวันเวลาที่อยู่ด้านขวา
นะครับเป็นแผนที่น้ำท่วมภาคกลางอันนี้คือจังหวัดสิงห์บุรีผมว่าพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็คงจะนึกออกสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการนครปฐมนะครับพื้นที่น้ำท่วมที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่ลงมาจากแม่น้ำยมเราส่วนหนึ่งเนี่ยเขาท่วมเนี่ยมันก็เริ่มจากเนี่ยครับชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีนะครับอันนี้เป็นวันที่10พฤศจิกายนในสุดมาลงไปท่วมไปครึ่งกรุงเทพ อันนี้ครับคือตัวปลุกผีทั้งแม่วงทั้งแก่งเสือเต้น นะครับมันก็เป็นอย่างนี้ครับมันก็ค่อยไหลลงมาคราวนี้พอผ่านมาปีหนึ่ง ข้อมูลเกือบทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างชัดว่าน้ำท่วมปีที่แล้วเนี่ยเพราะอะไร อันดับหนึ่งเลยเพราะฝนเยอะจริงไหมจริง ไม่มีปัญหาฝนเยอะกว่าปกติ 40-50% อันนี้ชัดเจนไม่มีใครว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแน่นอนพายุเข้า5ลูกจริงไหมจริง แล้วน้ำมันเคยท่วมแบบนี้ไหมในอดีตมันก็เคยท่วมเมื่อ200เกือบ200ปีที่แล้ว181ปีเมื่อปี2473สมัยสุนทรภู่แต่ง รัชกาลที่3เคยท่วม แล้วมันก็ไม่เคยมันอันนี้เป็นน้ำท่วมแบบประวัติปรากฏการณ์เคยท่วมหนักอย่างนี้ก็ปี38ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าปี85แล้วหลังจากนี้ก็ไปเลยนะฮะ200กว่าปี คราวนี้ประเด็นของมันเนี่ยว่าเราจะอยู่กับน้ำท่วมในภาคกลางแบบนี้นะครับมันเกิดจากอะไรขึ้นมา น้ำเจ้าพระยาปิงวังยมน่านไหลรวมกันที่นครสวรรค์ใช่ไหมครับแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านเมื่อวานนี้ผมไปดูมาก็รวมกันที่นครสวรรค์แม่น้ำยมไปรวมกับแม่น้ำน่านที่ เกยชัยชุมแสง นะครับผมก็ไปไล่ดูมาก็ปรากฏก็เลยรู้ว่ามหาอุทกภัยปีที่แล้วเนี่ยพอเขามารวมกันอยู่ที่นครสวรรค์ แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะไปติดอยู่เขื่อนหนึ่งคือเขื่อนเจ้าพระยา เมื่อวานนี้เราก็ไปคุยกับแม่ค้าขายกาแฟ เขาก็บอกว่า ตอนที่น้ำเอ่อขึ้นเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาเขาก็ไม่ยอมปล่อยน้ำเพราะเขามีอ้างอันเดียวว่าเขารอให้ชาวนาภาคกลางเกี่ยวข้าว ดังนั้นคนที่อยู่ที่นครสวรรค์เนี่ยน้ำจากแม่น้ำยมก็ลงไปหน้าฝนยังไงน้ำก็ต้องลงไปคือมาอีก ห้าพายุ น้ำปิงก็ต้องลงไปคนที่นั่งอยู่ตรงนครสวรรค์ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่เจ้าพระยาจะปล่อยเจ้าพระยาก็ติดอยู่นี่ข้างเหนือก็มาคนที่นครสวรรค์ลุ้นมากที่สุดเลย ไปไหนก็ไม่ได้เพราะว่าติดเขื่อนเจ้าพระยาถ้าสังเกตดูนะครับเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยพอมาถึงเหนือจังหวัดสิงห์บุรีจะมีชัยนาทซึ่งแผนที่ไม่รวมเขาแม่น้ำเจ้าพระยาเขาจะแยกที่ชัยนาทเนี่ยมาเป็นแม่น้ำท่าจีนไปให้ชาวนาที่สุพรรณบุรีใช้สายหนึ่ง พอมาที่อยุธยานะครับตรงแถวแถวตรงนี้อยุธยาเนี่ยนะครับเขาจะมารวมกับแม่น้ำป่าสักอีกสายหนึ่ง ดังนั้น ตัวนครสวรรค์เนี่ยก็เป็นตัวที่มีน้ำเยอะเพราะแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านมารวมกันที่อยุธยาน้ำเยอะเพราะแม่น้ำเจ้าพระยามารวมกับแม่น้ำป่าสัก นะครับคราวนี้ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะถ้าสังเกตดูน้ำท่วมทั่วไปหมดเลย ก็มีพื้นที่ เนี่ยฮะกรุงเทพเขาก็บอกว่านี่คือแผนที่กรุงเทพถ้าจะทำน้ำท่วมเขาจะมีสีฟ้าเล็กๆเนี่ยเขาจะให้ระบายออกไปทางนี้นะครับเขาเรียก floodway ที่เขาว่านะครับ คราวนี้จนถึงน้ำท่วมจนทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะมีจุดอยู่ตรงนี้ฮะคือ floodway น้ำมันไม่ไปนะครับมันไม่ไป แล้วก็เนี่ยครับพื้นที่นี้น้ำแห้งมากเลยทั้งที่มันต้องท่วมทั้งหมดเขาเรียกอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีน้ำมันสามารถไม่ไหลไปท่วมได้เห็นไหมฮะ อีกจุดหนึ่งที่ไม่ท่วมคือนี่ฮะสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีก็น้ำไม่ท่วมแล้วแม่น้ำเขื่อนเจ้าพระยาก็อยู่เหนือตรงนี้ครับที่จะปล่อยน้ำลงมารอข้าวเกี่ยวก็อยู่ในฮะทุ่งสุพรรณทุ่งอ่างทองทุ่งสิงห์บุรี ผมก็ไม่ได้บอกนะฮะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับใครหรือจังหวัดใครแต่ในแผนที่มันชัดว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมจนกระทั่งจบน้ำท่วมสุพรรณตรงนี้ทุ่งตรงนี้ทุ่งท่าจีนน้ำก็ไม่ท่วม อันนี้จุดหนึ่งดังนั้นถามว่าทำไมนครสวรรค์ท่วมการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนเจ้าพระยาก็มีส่วนสำคัญมากว่าชะลอตรงนี้ข้างบนก็จะปล่อยลงมาข้างล่างก็กันไว้รอเกี่ยวข้าว ซึ่งจริงๆก็ต้องเป็นห่วงพี่น้องชาวนาด้วยแต่หมายถึงการจัดการน้ำเนี่ยมันก็ไปไม่ได้ในภาวะวิกฤตมันรอเกี่ยวข้าวได้ไหมเราก็ต้องตั้งคำถามอันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง พอน้ำมันลงมาถึงอยุธยานะครับพอมาถึงสิงห์บุรีเนี่ยนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเขาก็จะ แตกออกอีกเป็นแม่น้ำลพบุรีไหลลงผ่านจังหวัดลพบุรีแล้วมาเข้าอยุธยานะครับก่อนมารวมกับแม่น้ำป่าสักที่เจ้าอยุธยาวันนั้นนะครับพอน้ำมันเยอะๆเข้าเยอะๆเข้าอั้นไว้ที่เขื่อนเจ้าพระยาเยอะๆประตูน้ำประตูหนึ่งที่สิงห์บุรีแถวอินบุรีเขาเรียกบางโฉมศรีมันแตกปุ๊บมันก็ไปรวมกับแม่น้ำลพบุรี ป่าสักเขื่อนเต็มเกิน 100% ปล่อยเต็มที่มันก็ตกมาอยู่ตรงนี้ฝั่งตะวันออกของอยุธยาวันนั้นนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ แตก บ้านผมอยู่ใกล้ๆนิคมโรจนะบ้านผมท่วมเกินปี 2485 ไป50 เซน คราวนี้ไม่เป็นไรอ่ะตกลงว่าน้ำถล่มอยุธยาทั้งหมดมันก็พุ่งมาที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมันก็ไหลลงมาตามธรรมชาติของมันคราวนี้ตรงนี้ครับมันมีถนนจากปทุมธานีที่จะขึ้นไป จังหวัดสระบุรีใช่ไหมฮะเส้นนี้มันจะมีคลองอยู่เส้นหนึ่งนะครับเป็นคลองละพีพัฒน์นะครับแล้วก็มีคลองละพีพัฒน์ที่แยกลงมาทางตรงจากแม่น้ำป่าสักลงมาด้วยตรงนี้ครับถ้าเป็นปกติอ่ะกรุงเทพจะรับน้ำท่วมยังไงเขาก็ต้องเอาน้ำทั้งหมดที่กำลังท่วมอยุธยาอยู่นะครับไหลลงมาทางตรงครับตรงนี้ตรงคลองหกคลองหกเนี่ยจะมาออกคลองสามวาพอออกคลองสามวาเสร็จนะครับส่วนหนึ่งจะทุ่งเบี่ยงออกไปทุ่งบางน้ำเปรี้ยวซึ่งออกแม่น้ำบางปะกง นะครับลองคิดลองคือน้ำต้องถูกไหลมานี่แล้วตรงนี้เขาเตรียมไว้เขาเรียกว่า floodway ที่บริเวณลาดกระบังแล้วลงไปที่สมุทรปราการสมุทรปราการที่เขาเตรียมนี่นะครับเครื่องสูบน้ำจำนวนมหาศาลสำหรับที่จะพอมาถึงปุ๊บเขาก็สูบดังนั้นอยุธยาอ่างทองก็จะแห้งเร็วถ้ามาถึงเครื่องสูบน้ำที่สมุทรปราการ ปรากฏว่าปัญหาคือนี่ฮะน้ำมันไม่ลงไปที่หนองเสือแห้งตลอดนี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พอมันแห้งตลอดเสร็จปั๊บก็คือว่าตรงคลองหกเนี่ยฮะ อันนี้ก็ชัดเจนว่ามันเกิดการที่น้ำมันลงไปไม่ได้เขาเบี่ยงตรงนี้เป็นคีย์เลยครับพอมันลงไปตามที่มันจะมี floodway แล้วก็ให้เครื่องสูบน้ำที่สมุทรปราการสูบไม่ได้เนี่ยนะครับน้ำมันก็เอ่ออยู่ตรงนี้พอมันเอ่ออยู่ตรงนี้มากๆครับมันก็ไหลมาตั้งแต่คลองหนึ่งคลองสองที่รังสิตนะฮะไหลมามากๆมันก็เทลงไปที่ตรงนี้ฮะตรงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตรงประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ก็ไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยา วันนั้นครับ ประตูน้ำที่จังหวัดปทุมธานีตั้งแต่สามโคกเนี่ย10 กว่าประตูแตกพร้อมกันหมดวันเดียวน้ำก็ไหลลงไปทางฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกเนี่ยเขาเตรียมรับน้ำท่วมไว้แต่โบราณโดยใช้คลองรังสิตเนี่ยไหลลงมาที่สมุทรปราการ นะครับมันก็เทลงมาทางตะวันตกลงมาทางเนี่ยครับนนทบุรีลงมาทางทวีวัฒนาลงมาข้างล่างซึ่งไม่ได้เตรียมโครงสร้างอะไรรับน้ำท่วมไว้เลย ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับคือเรามีระบบคือน้ำท่วมเนี่ยมันท่วมไหมมันท่วมแต่ถ้าเกิดหนึ่งแบ่งไปทุ่งสุพรรณบางส่วนใช่ไหมครับน้ำก็น้อยลง น้ำที่นครสวรรค์ก็จัดการได้ง่ายขึ้นถ้าไม่มีทางการเมืองมาแทรกแซงสองอยุธยาไม่เป็นไรพังแล้วพังไปแต่ว่ากรุงเทพจะทำไมจะรักษาไว้ได้ก็ปล่อยน้ำลงมาให้เขาไปตามระบบที่มันมีการป้องกันน้ำท่วม น้ำท่วมได้แต่ระบบที่มันมีอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะทำความเสียหายให้ น้อยลงได้ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เอาอยู่เอาไม่อยู่ น้ำขนาดนี้นะครับถล่มมาที่ แพร่เป็นแพร่ไม่เท่าไหร่ที่สุโขทัยปีที่แล้วนะครับแล้วลงไปตลอดจนถึงข้างล่างเนี่ยมันวิกฤตแล้วมันเยอะมากแต่เขาเพิ่งมาเตรียมตัวกันน้ำท่วมบ้านผมวันที่6 ตุลาคมนะครับ บ้านผมห่างจากนิคมโรจนะประมาณ2 กิโล3 กิโลทางตรงแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าโรจนะแล้วก็นิคมที่มีรถยนต์ฮอนด้า 3,000 คันจอดอยู่เนี่ยเอาอยู่ถ้าเป็นเราน้ำที่ท่วมสูงกว่าปี 2485 50 เซนเนี่ยเราต้องบอกให้เขาฮอนด้าเคลื่อนย้ายรถ ต้องบอกให้นิคมอุตสาหกรรมนวนครนิคมบางปะอินเนี่ยเตรียมพร้อมปิดเครื่องเอาอะไร มีของมีค่าเอาขึ้นไปให้หมด แต่เขาไม่ทำเขาบอกว่าเอาอยู่ ดังนั้นน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันต้องท่วมเป็นธรรมชาติแต่การจัดการทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการระบายน้ำไปหรือการตัดสินใจว่าจะลดความเสียหายเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องการตัดสินใจของผู้บริหาร ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยพี่น้องไม่ต้องเข้าใจอะฮะ สรุปได้นิดเดียวไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดแต่สรุปได้นิดเดียวว่า น้ำเนี่ยมันท่วมเป็นธรรมชาติของมันแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเข้าไปแทรกเนี่ยนะครับระบบที่มนุษย์เราจัดการเนี่ยมันจะทำให้ไม่มีอะไรเสียหายมากนะมันเสียหายตามอุทกภัยแต่การไม่เตือนกันอย่างบ้านผมเนี่ยไม่มีใครเตือนเลยอยู่ดีๆวันเดียวน้ำขึ้นมาถึงเอว ทีวีพังหมดเพราะไม่เตือนถ้าเตือนมันก็แค่เปียกผมก็ยกของขึ้นทัน โรงงานก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะฮะถ้ามันจะเข้ามาท่วมจริงๆถ้ามันไหลไปตามระบบของมันนะครับน้ำมันก็อาจจะไม่ท่วมฝั่งตะวันตกของกรุงเทพเลยมันก็ไปท่วมในพื้นที่ที่มีการเตรียมพร้อมไว้แล้วความเสียหายมันก็ลดลงน้ำก็จะลดระดับลงเร็วขึ้นถ้าไม่มีการทำตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมัน ก็สามารถที่จะเฉลี่ยน้ำกันไปเช่นน้ำท่วมกรุงเทพไหมอาจจะท่วมนิดนิดหน่อยๆแต่รถวิ่งบนถนนได้ไม่ขึ้นสูงอย่างนี้ ถ้ามันมีการเฉลี่ยออกไป ผมก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆน้ำท่วมปีที่แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าการจัดการมันเนี่ยลดความเสียหาย
แล้วมันสอดคล้องกับแผนที่เขาวางว่าต้องสร้างแก่งเสือเต้นสร้างแม่วง
ก็นี่ไงมันเลยเป็นลาภลอยของคนทำพอไม่ทำให้ดีจากน้ำท่วมเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่มันอาจจะท่วมได้ในปีที่มันท่วมมากๆแล้วจากสถิติที่มันท่วมนะครับมันเคยท่วมแบบนี้ไหม มันก็ นะครับ ขอใช้นิดเดียวครับก็คือว่า ผมมีสถิติตั้งแต่โบราณกาลเลย ไม่เป็นไรสรุปว่ามันคือเคยเกิดเท่านี้มาเมื่อ181ปีที่แล้วแล้วมันก็เกิดน้ำท่วมใหญ่ๆเนี่ยมาเมื่อ16ปีนะครับที่แล้ว แล้วก็จริงๆแล้วมันมาหนักๆเนี่ย 3-4 ปีมันมาครั้งหนึ่งเดี๋ยวนี้นะครับหลังๆมันมา10ปี3ครั้งแต่ท่วมเมืองเนี่ยมันประมาณ10กว่าปีครั้งหนึ่ง ดังนั้นแต่ท่วมที่เอาไม่อยู่จริงๆแบบปีที่แล้วเนี่ยคือ100กว่าปีครั้งหนึ่งนี่คือการบริหารความเสี่ยงที่เอางบ 3.5 แสนล้านเนี่ยมาบริหารเรื่องที่ มันเกิดขึ้นในรอบ100ปี อันนี้คือเรื่องใหญ่นะฮะ เราก็รู้อยู่แล้วปีนี้เข้าสู่ภาวะอะไรเอลนีโญอะไรโยซึ่งมันจะแล้ง พอแล้งปั๊บคุณก็แต่ว่าคนกำลังกลัวน้ำคนกลัวน้ำปั๊บเขาทำยังไงนะครับเขาทำยังไง สิ่งที่เขาทำก็คือว่ามันเหลืออยู่2เขื่อนในดวงใจของกรมชลนะครับนอกนั้นมีหมดแล้วนี่คือแม่ยมนี่คือแม่วงนะครับเขาก็ใส่เข้ามาเลยว่ากรมชลก็บอกอันนี้ต้องสร้างแน่ๆนะครับควรจะสร้าง แล้วก็อันนี้ครับ อย่างที่ดร.เฟียสบอกเนี่ย แต่เดิมนะครับตรงนี้ต้องเป็นทุ่งน้ำท่วมอันนี้คือจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นทุ่งข้าวที่ผลิตข้าวมาแต่โบราณกาลนี่คือจังหวัดอยุธยาบ้านผมนะครับอันนี้คือนนทบุรีกรุงเทพนะฮะแต่เดิมเขาไม่ให้ท่วมแค่กรุงเทพชั้นในที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ แต่ปัจจุบันพอมันท่วมนิคมอุตสาหกรรมแล้วเสียหายมาก นะครับเขาตีน้ำอ้อมเลยครับลงมาจากข้างบนเนี่ยครับลงมาถึงอยุธยานะครับจากนครสวรรค์ชัยนาทเนี่ยเขาเอาน้ำไปท่วมบ้านเพื่อนผมที่ผักไห่ที่เสนาแล้วลงมาที่สองพี่น้องลงมาที่สุพรรณบุรีนิดหน่อยนะครับลงมาด้านใต้ไม่ผ่านเมืองสุพรรณนะผ่านใต้คือผ่านสองพี่น้องนิดนึงแล้วนี่ครับลงมาที่ไหนลงมาที่บางเลนนครชัยศรีลงมาที่สามพรานซึ่งเป็นแหล่งส้มโอชั้นดีที่กินกันทั้งประเทศเนี่ยส้มโอสามพราน นะเขาก็อ้อมมาเพื่อรักษานิคมอุตสาหกรรมตรงนี้ครับตรงอยุธยา แล้วก็ฝั่งนี้ถ้าแม่น้ำเขื่อนป่าสักเต็มนะครับเมื่อก่อนนี้เขาจะไหลลงคลองหกแล้วตัดออกฟลัดเวย์ที่กรุงเทพปัจจุบันเขาว่าวางแผนว่านะครับเขาจะออกไปที่องครักษ์ลงไปที่แม่น้ำบางปะกงทั้งหมดเพื่อรักษาตัวนี้ ทำจริงไม่จริงไม่รู้แต่ทำตัวนี้มาเพื่อดร.โกร่งบอกว่าจะต้องไม่ให้น้ำท่วมให้นักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ย มั่นใจที่เขาจะยังรักษาแหล่งลงทุนอยู่ นะครับซึ่งอันนี้ ก็มีแผนตัวนี้ออกมาแผนตัวนี้ออกมายังไม่พอก็ต้องใส่งบเข้าไปนะฮะ 3.5 แสนล้านเพื่อทำตัวนี้ให้เป็นจริง ปีนี้ทำแล้วเพราะว่าน้ำที่ท่วมปีนี้นะฮะท่วมในแนวน้ำท่วมนี้เป๊ะทุกประการในฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวารอพายุเกมี่ถึงจะมาเพราะฝั่งขวาพายุจะเข้ามาแถวนี้พอดีก็จะลงมาทางนี้ เขาทำแล้วนะครับเขาทำแล้ว
อันนี้เป็นการบังคับน้ำ
บังคับน้ำแต่ว่าบังเอิญมันโชคดีที่น้ำไม่เยอะวันนั้นผมออกทีวีกับอาจารย์เสรีสุภราทิตเขาบอกว่าไอ้งบ 3.5 แสนล้านเนี่ยที่เขาต้องการเอามาทำตัวเนี้ยมันจะต้องประกอบด้วยเขื่อนไปด้วยเขื่อนทั้งหมดที่เอามาทำเนี่ยมันถึงจะควบคุมน้ำแบบนี้ได้ แต่ปีนี้เขาใช้งบปกติไปแล้วอีกประมาณแสนกว่าล้าน150,000 ล้านที่ยกระดับคันถนนเพื่อยกระดับการกั้นน้ำแบบนี้ ใช้ไปแล้ว150,000 ล้านเป็นงบประมาณแผ่นดินงบประจำปีแต่ยังทำไม่เสร็จโชคดีที่น้ำมันน้อยก็เลยเบี่ยงไปตามนี้ได้ถ้าน้ำเยอะกว่านี้อีกหน่อย 1.5 แสนล้านได้โครงสร้างชั่วคราวสำหรับปีนี้ซึ่งเป็นแนวโน้มว่าน้ำแล้ง
ครับ
อันนี้คุยกับอาจารย์เสรีสุภราทิตในจอทีวีมาแกก็บอกเนี่ยเราใช้งบแสนกว่าล้านเพื่อโครงการชั่วคราวในปีที่มีแนวโน้มว่าน้ำจะแล้ง
แล้วแก่งเสือเต้นกับแม่วงก็ถือว่าซวยไป
แกงเสือเต้นกับแม่วงก็อยู่ในบรรจุอันนั้นคือไปกู้มา 3.5 แสนล้านแล้วก็จะต้องหาโครงการไปใส่ให้เต็มคือ แม่วงเนี่ยวันนี้ EIA เขาจอดอยู่แล้วที่สำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมเขาก็ใช้มติคณะรัฐมนตรีบอกเลยว่าจะต้องเอาเป็นคำสั่งเป็นนโยบายรัฐบาลรวมทั้งแก่งเสือเต้นด้วยแล้วก็พ่วงเขื่อนอื่นๆอีก21 เขื่อนรวมมี2เขื่อนนี้เป็น23เขื่อนรวมถึงเขื่อนวังชมพูด้วย
เขื่อนไม่เจ็บ
ก็ใช้ความเสียหายที่ตัวเองทำให้เสียหายมากของปีที่แล้วเนี่ยนะครับเอามาเป็นตัวประกันว่าไม่งั้นนักลงทุนญี่ปุ่นจะหนีไปนะไม่งั้นคนกรุงเทพจะหนีไปในมุมมองของผมเนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องว่าจะมีนิคมอุตสาหกรรมมีนักลงทุนกรุงเทพจะต้องไม่ท่วม แต่เพราะว่าคนกรุงเทพหรือนิคมอุตสาหกรรมจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับรู้ข้อมูลนี้เขาก็ไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรไปด้วยจะบอกว่าไม่ยุติธรรมมันก็ไม่ได้แต่ว่า
ครับ
การเมืองตัวกลางนี่แหละเอากลไกความผิดพลาดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเอามาเป็นลาภลอยที่ได้ตั้งงบประมาณ ผมว่าอย่างนั้นนะผมว่าอย่างนั้นนะครับแค่นี้แหละครับ
ครับ โอเคครับอาจารย์ ครับขอบคุณ